ว้าวทุกคนนี่ ผัดเส้นครับผม เสียดายครับผม ว้าวทุกคน กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักกันทุกคนกันด้วยผมทุกคน วันนี้มากินข้าวด้วยกันนะผมทนไม่ได้กินข้าวผมทนกินเส้นนะผมทนวันนี้ผมผัดเส้นหมี่ครับผมทนผมซื้อแบบว่าสำเร็จมาผมทนแล้วแค่มา ใส่อะไรต้มลวกใส่อะไรเพิ่มครับผมทนนี่ผมก็เลยใส่หมูยอกับไส้กรอกกับผมทุกคน อืมทนดู ไม่มีตะเกียบผมทุกคนตะเกียบหมด อืม เส้นไว้นานเดี๋ยวจะแห้งเดี๋ยวจะติดกันครับผมทุกคนดู ไส้กรอกหมูยอครับผม อันนี้พริกเผาที่น้องทำไว้ ผมจะมาใส่ด้วย อืมทนดู โห ผักบึ้มบึ้มกับผมทนผักผักบุ้งที่ผมซื้อส้มตำของ ตำกล้วยร้านแถวบ้านนะผมทนวันนั้นเหลือผมเลยเก็บไว้ กินกับมาม่าอะไรได้ผมทน อืม ได้อยู่กับผมทน อืม ไส้กรอกผม มีผักชีผักสลัดผม อืม พริกเผาทุกคน โอ้ อืม เมื่อวานทำก๋วยจั๊บกินครับผมทนเลยทำพริกเผา วันนี้กินเส้นครับผม อืมผักชีครับ อืม ผักกันจองครับผมทน ส่วนมากถ้าซื้ออะไรมาเหลือผักไส้กรอกอะไรซื้อมาผักเขาให้มาเยอะเหลือ ก๋วยเตี๋ยวอะไรก็ตามแต่ ผมก็จะเก็บไว้ต้มกับมาม่าครับผมทุกคน สดๆผักสดๆ อืม อืม ร่วง อืม เผ็ดนะผมทุนไม่ใช่ไม่เผ็ด เผ็ดเน้นๆ อืม อืม เยอะ แต่ลายหมูสับนะทุน เข้ามากกว่านี้อีก หมูสับ โหทนบึ้มบึ้ม อืม พริกครับผมทุกคน อืม บึ้มบึ้มครับผม อืม ไส้กรอกครับ ต้นหอม โหทุกคนดูสุดยอด อืม อืม กระทิ้งแก่ครับผมตัว กินเส้นกับผมทุกคนวันนี้ คนดู บึ้มบึ้มครับผม อืม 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 เริ่มเป็นแล้วครับผมทุกคน อืม ผมจะบอกทุกคนว่าเผ็ดนะครับผมทุกคนไม่ใช่ไม่เผ็ด อืม อืม ทน เริ่มเผ็ดแล้วครับผม อืม ทนดูผม อืม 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 ข้าวติดฟันครับผมทุน ผมไม่สุภาพยังไงผมกราบขอโทษขออภัยทุกคนก็ด้วยผมทุกคน สบายสบายชิวๆครับผมทุกคน กินข้าวด้วยกันครับผม ผมขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดติดตามผมมากๆครับผมทุน ไม่ว่าทุกคนจะอยู่ที่ไหนที่ไรที่รับชมคลิปวิดีโอผมขอขอบคุณมากๆครับผมทุน ขอบคุณจากใจครับผมทุน สุดยอดมากครับผมทุน ทุกคอมเมนต์ทุกข้อความที่ทุกคนพิมพ์มาผมอ่านหมดครับผมทุน ขอโทษครับผม นะครับผมทุน ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ผมก็ด้วยผมทุนช่วยเป็นกำลังใจกันครับผมทุกคน ทุกคนครับ สวัสดีครับผมทุกคน บ๊ายบาย ผมขอให้พ่อแม่พี่น้องแต่ละคนกินข้าวอย่างอร่อยๆด้วยผมทุกคน happy กับการกินครับผมทุกคน กินเสร็จนอนหลับพักผ่อนกันเยอะด้วยผมทุกคนจะได้มีแรงตื่นเช้ามาจะได้สดชื่นแจ่มใสครับผมทุกคน บ๊ายบายครับผม เก็บถ้วยล้างจานอีกแล้ว กระถินมันแข็งมันแก่ครับผมทุน มันไม่ได้แก่มันเหนียว ผมก็เลยกินไม่หมด นะครับ เดี๋ยวค่อยไปเก็บที่อู่ที่อู่กระถินเยอะมากครับผมทุนโอ้โหบอกเลยว่าสดสดสวยๆทั้งนั้นทุกคนทั้งตำลึงยอดกระถิน